สวัสดีครับพี่น้องเดี๋ยวมาซิมหมก หมกเผิ่งครับ หมกมิ่มนะครับหลังจากมิ่มแล้วว่างหั้นเอามาซิมนะครับ นี่ครับเอาน้ำผึ้งย่อยใส่ ซิมเบิ่งเป็นจั่งใด โอ้ หอมแรงหอมใบตอง อืม หอมหอมแซ่บเทื่อแรกเลยบ่เคยกินจั่งซี้ มันหอมแบบ หอมละมุนแบบ มันสิได้กลิ่นจาก
ยายมีมีบ่คนสิซื้ออยู่ได้นี่
กลิ่นจาก กลิ่นจากดาง กลิ่นจากดางที่ ที่ถูกไฟแล้วมันร้อนเนาะ หอมแบบ
อีก
แซ่บแซ่บเดี๋ยวเอาอีกจักคำครับ แซ่บแซ่บอีหลี
ตอนอยู่แถวนี้
นี่ครับมันตรง อืม แล้วก็ สุดยอดครับ ผู้ใดอยากลองชิมครับ หมกมิ่มแบบโบราณ ลองถ้าได้มาแล้วก็หมกครับ เอาใส่ใบตองนะครับ อ่า ตัวหมก หมกแล้วก็อันนี้มีน้ำผึ้งที่บ่ได้หมกเนี่ยเอามาโรยใส่ หวานหอมมันสิได้ความหอม หอมใบตอง หอมกลิ่นถ่านธรรมชาติ มันสิได้ ได้ฟีลความเป็นธรรมชาตินะครับ แซ่บแซ่บโอเคครับพี่น้อง มากินนำกันครับ อยู่ดีมีแรงครับ <laughs> นี่ครับผู้แม่เพิ่นบ่ได้กิน <laughs> แซ่บแซ่บครับ